แฟนคลับเฮลั่น ณเดชน์-ญาญ่า เผยข่าวดีเตรียมสร้างเรือนหอ เรื่องราวล่าสุดมาจากณเดชน์ คูกิมิยะ มาร่วมงานเกี่ยวกับการสร้างบ้าน คิดสร้างเรือนหอเลยไหม เรือนหอยังครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าจะสร้างตรงไหนค่อยว่ากันอีกที จริงๆ สร้างบ้านก็คงต้องฟังไอเดียของเขาด้วย จะสร้างบ้านอยู่ด้วยกันก็คงต้องแชร์ไอเดีย ฟังก์ชันอะไรจำเป็น อันไหนตัดได้ก็ตัด อันไหนใช้เยอะใช้น้อย เท่าที่คุยกับเขา เขาเป็นคนง่ายๆ ขอแค่มีสวนให้เขาก็โอเคแล้ว เราสังเกตจากพฤติกรรมของเขา ไลฟ์สไตล์ของเขา เขาเป็นคนที่อยู่ติดบ้าน ได้ถามญาญ่าว่าชอบแบบไหนหรือยัง ก็มีดูๆกันผ่านทาง Pinterest ผ่าน IG ผมเองก็มีไอเดียของผม เขาเองก็มี จะสร้างบ้านอยู่ด้วยกันก็คงต้องแชร์ไอเดียกัน เราต้องเคารพไอเดียกัน จะเอาแต่ไอเดียเราอย่างเดียวก็ไม่ได้ สุดท้ายก็คงต้องแล้วแต่เขาแหละ แน่ๆ คือต้องมีสวน เริ่มที่จะมองอนาคตร่วมกันแล้ว ผมว่ามันก็เป็นภาพฝันที่เราคงจะมีมาในความคิดเรื่อยๆ ถามว่าจะต้องฟันธงเลยไหมว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ผมว่ายิ่งเราครุ่นคิดกับอะไรมากๆ มันจะยิ่งมีประโยชน์ จะได้รู้ว่าอะไรจำเป็นไม่จำเป็น จะได้รู้ว่าเราชอบสไตล์แบบไหน เนื้อที่ประมาณไหน area ไหน ซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญ กรุงเทพในเมืองก็ค่อนข้างอึดอัด รถติดอีก ก็จะมีเรื่องเวลาในการไปทำงานในอนาคตต่างๆ นานา detail เยอะแยะมากเลย ล่าสุด ญาญ่าได้รับรางวัล Screen International Rising Star Asia Award ในงาน New York Asian Film Festival ที่ Lincoln Center นิวยอร์ก ได้บอกแล้วว่าแสดงความยินดีด้วยนะ ก็เป็นโอกาสที่ดี อย่างน้อยผลงานของคนไทยนักแสดงไทยได้ไปมีชื่อเสียงในต่างประเทศ จริงๆ ผลงานของไทยผู้กำกับและศิลปินของไทยก็มีชื่อเสียงในต่างประเทศอยู่แล้ว แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสหนึ่งที่ทีมเขาก็ได้ไปด้วยกัน ผมก็แสดงความดีใจกับเขาเหมือนกัน กลับมามีฉลองไหม ไม่ครับ กลับมาก็ยินดีกับเขา น้องบอกว่ารอของขวัญอยู่ จริงเหรอครับ งั้นก็ให้ครับ จริงๆ ก็ให้ทุกวันอยู่แล้วครับ ความรัก ความรักของเราแสดงออกยังไง ดูแลเอาใจใส่ คอยถามสารทุกข์สุขดิบ ต้องบอกรักทุกวันไหม ต้องสม่ำเสมอ แบบนั้นถึงเรียกว่าความรักครับ